วันนี้เราจะทำยำมาม่าจ้า หอมหัวใหญ่หั่นบางๆ หั่นหอมหัวใหญ่บางๆ เมื่อเวลาทานมันจะได้ไม่มีกลิ่นหอมหัวใหญ่แรงมาก เครื่องยำก็มีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย พริก กระเทียม น้ำตาลเคี่ยว ผงปรุงรส โขลกพริกกับกระเทียมพอบุบๆ น้ำมะนาว สามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามทัพพี ตักพริกกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปคลุกให้เข้ากัน นี่เราไปเอาซองไอ้นั่นมาให้แม่หน่อย ซองเครื่องปรุงอะ ใส่เครื่องปรุงมาม่า ใส่ทั้งหมดเลยทั้ง เอ่อ เครื่องที่เป็นผงกับไอ้ที่เป็น ที่เป็นน้ำพริกเผา คนเข้ากัน ให้มันเข้ากัน คนให้มันละลายเข้ากัน ชิมดูแล้วปรุงตามใจชอบจ้า เอารสตามใจชอบเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่หมูสับ ใส่กุ้งที่ลวกไว้แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วยเส้น
อะไร
หอมหัวใหญ่
ร้อยเมื่อวานนั่งสาวรีวิวเหรอ
มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
งงเลยด้วย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า
เออเอ็มก็มีสาวอ่ะ
ทำง่ายอร่อย
ใช่
ทีวีอ่ะ จืดแทนที่จะมี มิเตอร์มีผี